ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บผักหวานนำกันครับ อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับ ไปครับ กอแรกแหกหมานครับพี่น้อง อ่อนๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง ไปครับ อู้ อีกยอดหนึ่งครับพี่น้อง อ่อนๆ อยู่เดียวๆ เลยครับ มียอดเดียว งามๆ ครับ นี่ยอดหนึ่งครับพี่น้อง ไปแกงใส่ไข่มดแดงครับ แซ่บๆ ครับ อีกยอดหนึ่งครับ ไปนึ่งใส่ปลาก็แซ่บด้วยครับเนี่ย น้อยๆ อ่อนๆ ครับพี่น้อง นี่ ส่ำนี่เอาไปลวกใส่ตำบักหุ่งด้วยครับเนี่ย เจออีกแล้วครับ ยอดอ่อนๆ เนี่ยเอาไปลวก ลวกแล้วเอาไปยั่วใส่กับตำบักหุ่งครับพี่น้อง สุดยอดเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง เอาไปใส่กับตำบักหุ่งตอนหลังจากลวกสุกๆ แล้วนะครับ เอาเสียบักหุ่งออกจาก ก่อนเสียบักหุ่งออกจากครกแล้วครับ เอาไปยั่วใส่ครับ แซ่บครับพี่น้อง อ่อนๆ เลยครับพี่น้อง ห้าหกยอดครับอยู่นำกัน แจ๋วเลย เนี่ยครับพี่น้อง ปื๊ด ยอดนี่แม่พี่น้อง ว่างามคักแท้ กอนี่ นี่แหละครับ ตามหามาดนแล้วนี่ อวบๆ งามๆ นี่ กอนี่ก็สุดยอดครับพี่น้อง กอนี่ เอ้ย นี่ครับ ตัวแม่เป้งนี่ครับ อวบๆ เลย ที่เหลือก็สิเป็นแหนงนะครับ มีผู้เด็ดไปก่อนแล้วล่ะครับ โอเค นี่ก็อ่อนๆ เลยครับพี่น้อง อ่อนๆ ครับพี่น้อง อุ้ย นี่แหละ มันแซ่บ รุ่นนี้แหละครับ เอาไปเหยาะใส่กับตำบักหุ่ง เอา ยอดขาดไปเสียละวัน <laughs> มันเขาเด็ดเอาแล้ว <laughs> อ่อนๆ ครับ โอ้ย พี่น้อง กอนี่ไหม นี่ครับ อ่อนๆ อีกแล้วครับ สองยอด สองยอดบ้านใกล้เรือนเคียงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ยอดหนึ่ง บ้านใกล้เรือนเคียงกันครับพี่น้อง แจ๋ว โอ้ย กอนี่แม่พี่น้อง มางามแท้ อ่อนโอรัวเลยครับพี่น้อง นี่แหละ ตามหาสิล่ะ นี่ ไปนึ่งใส่กับปลาครับพี่น้อง ไปลวกจิ้มแจ่วก็ได้ ไปยั่วใส่กับตำบักหุ่งก็ได้ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง คันมันถืกฝนนี่ดอกกระเจียวก็สิป่งนำเด้อครับ เพราะว่ากระเจียวกำลังป่งครับพี่น้อง กระเจียวเริ่มป่งแล้ว อวบๆ ครับพี่น้อง เป็นยอดเดียวทนๆ เลย แจ๋วครับพี่น้อง นี่ก็ได้ พี่น้อง เอ้ย กอบักอย่างใหญ่เลยครับ
อวบขนาดเลย
ครับ โอ้ย เอ้ย พี่น้อง เอ้ย อวบๆ เลยนี่ครับพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้แหละพี่ครับ แล้วครับ ไปยั่วใส่กับตำบักหุ่งครับพี่น้อง เนี่ย นี่ ส่ำนี่แหละครับ เออ พี่น้อง กอนี่ไหม ได้ทั้งหน่อทั้งแหนงเลยครับพี่น้อง แหนงก็งาม กอก็งามครับพี่น้อง ได้หมดเลย นี่ครับพี่น้อง พี่น้อง กอนี่ไหมพี่น้อง นี่งามๆ เลยครับพี่น้อง หอมคักเด้อพี่น้องเอ้ย คันอวบๆ มันสิกลิ่นหอมครับพี่น้อง พี่น้อง กอนี่ก็บ่หยอกเด้อครับนี่ ได้ทุกกิ่ง ได้ทุกยอดครับ ได้ทุกกิ่ง ได้ทุกยอดเลยครับพี่น้อง สวยๆ เออ พี่น้อง ได้หมดถ้าสดชื่นพี่น้อง มึงเนี่ยล่ะ ทุกยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ กอนี่ใส่ตำบักหุ่ง กอเดียวนี่พอเลยครับพี่น้อง เอ้ย ได้เบิดเลยครับพี่น้องเอ้ย ได้หมดเลย เบิ่ง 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 ผักหวานป่ามันจะยอดบ่ใหญ่คือผักหวานปลูกเด้อพี่น้อง ผักหวานปลูกนี่จะยอดใหญ่ แต่ว่าบางต้นถ้ามันสมบูรณ์ก็พอๆ กันเด้อครับ ต้นใดมันสมบูรณ์ผักหวานป่าเนี่ย คันมันขึ้นมาคนบ่ทันเด็ดก่อนเนี่ยครับ งามคือกันครับ กับผักหวานบ้านนั่นล่ะ ผักหวานปลูกมันมีปุ๋ยมีหยังเนาะครับ ผักหวานป่ามันบ่ได้ใส่ปุ๋ย นี่ครับพี่น้อง กอเดียวครับพี่น้องเอ้ย นี่ อืด พี่น้องไหม พี่น้อง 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 เบิ่งกอนี่แน่ละ อืด ได้หมดทุกยอดเลยครับ ได้เบิดทุกยอดอีหลีเลยครับพี่น้อง แต่ยอดงามๆ ครับ งามๆ อวบๆ เลย นี่สองยอดใหญ่ๆ นี่ครับ โอ้ย พี่น้อง โอเคเลยครับ กอเดียวนะเนี่ยนะ ได้หนึ่งกำ กอละกำครับพี่น้อง พูน อยู่เดียวๆ เลยนะครับ ยอดนี้ มื้อนี้ลมเย็นเย็นครับพี่น้อง อยู่เทิงเขา ลมเย็นดีขนาดนั้น แดดอยู่แต่ว่าลมเย็นดีครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง สองอันนี้ นี่ครับ ยอดอ่อนครับ ส่ำนี่เก่าเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่ากินบ่ได้เด้นี่ น้อยๆ นี่ นี่แหละตัวแซ่บครับ นี่นึงครับ ครับพี่น้อง พี่น้อง ได้หมดนะครับนี่ หวานอ่อนเลยครับพี่น้อง ปื๊ด ต้นนี้ไหมพี่น้อง บ่ทันแก่ปานใดเด้อครับนี่ นี่ ได้เลยครับพี่น้อง พูน นี่แหละแซ่บครับพี่น้อง จั่งซี้ นี่ต้นหนึ่งครับ อยู่ใกล้นี่ นี่ก็คือกันครับพี่น้องเอ้ย อ้วรั่วอยู่ หากินตามภาษาเด้อครับพี่น้อง ตามภาษาทุกข์ภาษายาก ทุกข์ยากฮ้าย ปากก่ำกินมันหมกครับ คันบ่กินหมกมัน ปากบ่ดำปานนี้ครับ เจออีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย อ่อนๆ ครับพี่น้องเอ้ย อ่อนๆ อ่อนๆ เลยครับ นี่ สวย เจอแล้วครับ โอ้ย มื้อนี้สั่งมาหมานกับกระดอกกระเดียดครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเบิ่งอีกในคลิปเก็บผักหวานก็เบิ่งในจารย์โด่งแฟนเพจนำเด้อครับเด้อพี่น้อง จารย์โด่งแฟนเพจ ดอกกระเจียวก็กำลังขึ้นพี่น้อง อุ้ย คันมันฝนตกห้วยอีกจักเที่ยวสองเที่ยวเด้อครับพี่น้อง ดอกกระเจียวนี่ตึมแน่ นี่ สองดอกครับ นี่ แจ๋ว ยอดอ่อนก็มีครับพี่น้อง ต้นใหญ่อยู่แต่ว่า ยอดอ่อนหน่อย มีอยู่ครับ สองสามยอดอยู่ เจ้าของเขาก็มีนะครับนี่ แมงบ้งครับ อู้ย พี่น้อง งาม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  นะ ก็สิได้เวลาอวยเลยเด้อพี่น้อง เมื่อยแล้วมื้อนี้ <laughs> ปีนเขาสามลูกสี่ลูกแล้วพี่น้องเอ้ย เทิงเพจเทิงยูทูบครับพี่น้อง เพจก็จบไปแล้วนะครับ ยูทูบก็จบด้วยกันครับ ทั้งเพจทั้งยูทูบ ผมถ่ายคนละแนวครับ อันหนึ่งแนวตั้ง อันหนึ่งแนวนอน อันนี้แฮงงามครับพี่น้องนี่ก่อน พี่น้องอยากเบิ่งทางเพจก็ไปเบิ่งได้นะครับเด้อ จารย์โด่งแฟนเพจครับพี่น้อง ทางเพจ นี่ครับ แจ๋วครับ พี่น้องสำรวจกะต่าครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือเมื่อเช้าในช่วงถ่ายเพจนะครับ ก็เก็บไปส่วนหนึ่งนะครับ ยูทูบก็เก็บไปส่วนหนึ่งครับ เอาสองส่วนมารวมกันเนี่ย กะต่าหนึ่งพอดีเลยครับพี่น้องมื้อนี้ เอาครับพี่น้อง มื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้อง ช่องจารย์โด่งให้ได้นะครับพี่น้อง ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เขียวครับ ถืกฝนนี่ โอ้ยพี่น้อง จักฝนสองฝนนี่ ตึมป่าแล้วครับ ตึมป่าตึมเขาเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ทันมีผู้ต้องเลยครับ ก่อนนี่ ขึ้นใหม่ๆเลยครับพี่น้อง งามๆเลย อยากให้พี่น้องลองใส่กับตำบักหุ่งเด้อครับพี่น้อง กอหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ สุดยอดเลย พูด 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 พี่น้องเบิ่งละ อวบๆเลยครับพี่น้อง อวบๆเลย เอ้ย พี่น้อง สวยเลย เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับ กอนี่นะ ปื๊ด สางหลังครับ สางหลัง สางหลังเลย บ้านผมนี่เอิ้นสางหลัง คันตั้งอยู่สางหลังนี่แปลว่าอยู่หลายอันครับ นี่ พู้นครับ โอ้ย อ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง ครับ นี่ครับพี่น้อง กอเดียวเด้นี่ นี่ก็สุดยอดครับพี่น้อง อู้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ยอดแขนงมันก็แฮงแซ่บเด้อครับพี่น้องเอ้ย ยอดหลัก ยอดแขนง ยอดหลักมันจะยอดใหญ่ครับ นี่ครับพี่น้อง แจ๋ว ครับพี่น้อง อันนี้คือผลงานนะครับ ได้ตาหนึ่งพอดีเลยครับ หนึ่งกะตาพอดีครับพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละครับ พอได้แกงครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ